สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel กับ Mix ส่อง Moment สำหรับโมเมนต์ของคู่ที่เราจะมาชิมกันในวันนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ทุกคนมีเพื่อนๆได้แนะนำมา ให้มิกมาลองชิมคู่นี้ดูเป็นอีกคู่จาก Because of You I Shine หรือว่า Bus ของเรานั่นเองนะครับผมกับคู่ของ จั๋งเอเอ นี่อ่านชื่อน้องถูกไหมอ่ะขออภัยด้วยนะครับ เป็นอีกคู่ที่ มีเพื่อนๆแนะนำให้มิกนะครับว่า ลองมาชิมคู่นี้ดูหน่อย เห็นเขาว่าอร่อยกันใช่ไหมได้เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองมาชิมคู่นี้กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ส่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็มีขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของ Account ที่ได้ตัดคลิปมาให้เราได้ชมกันใน TikTok นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมมาฮะ let's go ยามรุดป้ารุดพี่รุดมาก <laughs> คุณรุด รู้อะไรมาบอกหน่อยเดี๋ยวให้20
ซึ่งตอนฟังครั้งแรกอะครับฟังกับจัง
<laughs> จินวุกรู้อะไร
ซึ่งตอนฟังครั้งแรกอะครับฟังกับจัง
ซึ่งตอนฟังครั้งแรกนะคะ ฟังกับจัง มันจะ เดี๋ยวนะ
เราก็แบบเราก็จะเลือก draft เพลงที่เราชอบ
นี่เนี่ย ตอนฟังครั้งแรกน้องเอฟังกับ มุดจังน่ารักมาก
สุดอะไรเงี้ยซึ่งตอนฟังครั้งแรกอะครับฟังกับจังอยู่พอดีแล้วตอนนั้นฟังแบบฟังรู้สึกแบบ
<laughs> แล้วจังหวะซิทคอมมากที่หันดูนะทุกคน
เท่มากรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบว่า แตกต่างจากเพลงอื่นของ BUS มากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่
ทุกคนมีพิรุธอ่ะ
น่าจะเป็นแบบว่า next step ของ BUS ครับ
นี่
พูดเด็ก BUS เราก็แบบเราก็จะเลือก draft เพลงที่เราชอบที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งตอนฟังครั้งแรกอะครับฟังกับจังอยู่พอดีแล้วตอนนั้นฟังแบบฟังรู้
ชี้ตัวเองด้วยฮะ <laughs> สังเกตพี่อารันปะ พี่อารันกับ จินวุกปะ จังหวะหันหน้าคือแบบหันหน้าไปพร้อมกันเลยอ่ะ ทุกคนล้วนมีอะไรอยู่ในใจที่แบบต้องอยากจะพูดออกมาแต่เหมือนกักไว้ ทุกคนต้องพูดออกมานะฮะ
อยากให้ง่ายจริงๆก็ต้องให้คนซักให้ ใช่ครับ ซักให้ครับ อยากให้ง่ายจริง
เอบอกอยากซักผ้าให้ง่ายต้องมีจังซักให้จบแล้วค่ะ วาสนาเอเอคนเดียวเลยแบบนี้
ก็ต้องให้คนซักให้ ใช่ครับ
ใช่ครับเอเอ <laughs> อันนี้ก็เล่นกับเขาด้วย
ชอบชอบชอบ
ดูซิว่าเป็นไง
เอน่ารักมากเลยอ่ะอ้าย รอยยิ้มเขาน่ารักจัง จังเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอ่ะมิอยากดูไลฟ์แบบคนญี่ปุ่นใน TikTok แบบเยอะมากทุกคนแล้วเขาแบบมีความแบบสไตล์นั้นเลยอ่ะเขาเป็นลูกครึ่งปะ จังนี่ไทยแท้หรือว่ามีครึ่งอะไรไหมอะทุกคน หือเข้าใจทุกอย่างเคมีที่ตามหาสมมงดอกไม้กับผีเสื้อจริงๆดอกไม้ จังได้ หู ผีเสื้อกับดอกไม้
เริ่มก่อนเลยครับผมจังรู้สึกไง รู้สึกดีครับ safe zone ดีใช่
อุ้ย safe zone รู้สึกดีครับ safe zone ดี หลงหลงรักในหน้าเอเอมากเลยอะทำไงดีอะทั้งรอยคือว้ายยิ้มไปหมดคนอะไรทำไมหน้ามันยิ้มได้ขนาดนั้นวะ ทั้ง ดวงตายังยิ้มเลยตาดำยังยิ้มได้เลยอะ อะไรครับเนี่ย ช่วยรู้ตัวสักที Who take the picture ก็โอเค จังชียอมให้รอหนึ่งวันแล้ววันที่เหลือสวยว้าว แล้ววันที่เหลือคือสวยว่าสั้น วันที่เหลือเขาบอกว่าสวยแต่ก็สวยจริงๆนะเอเอเอสวย ทำไมสวย โคตร โคตรจัง ไม่ใช่โคตรจึ้งนะปกติจะเป็นโคตรจึ้งใช่ไหมเป็นโคตรจังคือโคตรตัวเองอะโคตรโคตรจังทีเนี่ย เอบอกให้ลงแล้วบอกว่า แว่นเอ อ๋อเอาแว่นของเอเอมาใส่เหรอ ตอนลงจากรถเอตื่นมาบอกว่าหายไวๆนะ เอเอ โอ้ยคู่นี้เขา โอ้ยแซ่บเนาะ อุ้ยชอบไอ้ที่ชอบตอนที่บอกว่า ชอบตอนที่บอกว่า ยอมให้รอหนึ่งวันแล้ววันที่เหลือล่ะสวย โพถูกต้อง โพดี ชอบ <laughs> อะไรนะครับนี่ขยับแหละให้เธอขาอิง ถามหน่อยนะว่า ในวงบัสในบัสเนี่ยมีโปรเจกต์ทำซีรีส์วายปะ โอ้ เอคือขาวขาว พระเจ้าตอนสร้างพระเจ้าแบบใส่กูต้าเกินขนาดปะวะ นี่ขอคนเข้าใจหน่อย วินั่งข้างกันด้วย นี่กันละครจริงๆ โก ใครก่อน ใครก่อนใครหลังไม่รู้ดูเอาเอง วะ อี คือต้องโฟกัสที่คู่หน้าหรือคู่หลังเนี่ย <laughs> คลิปเนี้ย แน่แน่แน่หน้าหนี
คนที่ไม่ได้ส่งสองคน
อะไรเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งวันไม่ใช่เหรอ
ชัดชัยและเอเอ
เอไม่ได้ส่งรูปด้วย
อยู่ด้วยกันทั้งวันไม่ใช่เหรอ
เอางี้คือผมมาถ่ายเออย่างเดียวไงแล้วเอก็ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าใช่ใช่ ไม่คืออยากบอกว่าวันนั้นอ่ะคือถ่ายจังอะถ่ายอย่างเดียวเลยเลยไม่มีเวลาถ่ายจัง
จังถ่ายเออย่างเดียวเลยอ่ะเลยไม่มีเวลาถ่ายจัง รับบทว่ารับบทเป็นตากล้องกับนายแบบ
คนที่ไม่ได้ส่งสองคน
แต่จริงๆเขาเป็นคนแบลนะ
เปอร์แต่จริงๆเขาเป็นคนแบ๊วนะ
นี่ผมจะเห็นเวลาเขาแบลนี่เวลาเขาอยู่กับเอนี่เขาจะแบลมาก
ว่า
มากใช่มาก
ไหนไหนไหน
ตอนเอมาผมแบบ โอ้ my god เอบอกอยู่ตลอดว่าเอไม่ผ่านแน่ๆเอไม่อะไรแน่ๆแล้วเอได้มาผมก็ภูมิใจในตัวเอสุดๆเลยครับ
ก็ตอนนี้เราซักผ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็กำลังจะไปเก็บผ้าใช่
เก็บผ้า เก็บผ้าซักผ้าซักผ้าเก็บผ้า
ซึ่งในการเก็บเสื้อผ้าเรามี3คนก็เก็บเสื้อผ้าเลยนะ เอาครึ่งชั่วโมง อะไรวะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอีกครึ่งชั่วโมง
เดินมาไปชั้น
ไม่นี่ชั้นนี้คนมันจะเยอะเอตะโกนเอ เอตะโกน
จังนอนดึกสุดๆเอก็ต้องแท็กทุกคืนว่าจัง
เอ๊ะ
เอบอกผมนอนดึกสุดแต่ผมหลับก่อนเอครับอันนี้คือเรื่องจริง มีอยู่ข้างๆกันแบบสะกิดอย่างนี้นะไม่ทำพิมพ์จังนอนได้แล้วจังนอนนอนนอน
<laughs> เออเขาไม่เพิ่งรู้ว่าไม่สะกิดใช้วิธีแท็ก ใช้วิธีเท็กซ์เอาอะ
ผมก็จะเปิดไปเอทำอะไรอ่ะ แล้วมันก็จะเป็น moment แบบจัง and เอทุกคืนครับมันจะอยู่ดีๆก็ทำมือถือหล่นใส่ซีเรียลตกใจหลังผมไม่ตกใจอะเริ่มชินละเอก็ทำตกเป็นธรรมดา เอเอครับเอเอ เพราะว่า นิ่งๆดีครับแบบนิ่งๆแต่แอบร้ายน่ารักดีอะ
ว่า
ตัวตึง
เขาวนไปแบบชมให้ได้ตลอดเลยอะ
ตึงของการเล่น TikTok ในชุดนักเรียน ไม่อยู่ตรงนี้แต่ว่าอยากให้จัง
แล้วเอจะเลี้ยงน้ำเราทุกคนครับ
ใช่
แล้วคอยดูตอนนี้เอก็แบบกำลังเศร้าอยู่
แล้วเอหายไปไหน
เฮ้ยจะต้องเลี้ยงเราหมดเลยเหรอตอนนี้เขาเริ่มกังวลแล้วว่าเงินในกระเป๋าตังค์พอไหมใช่ครับผม แต่ผมเกรงใจแน่นอน
แต่จริงๆเขาเป็นคนแบลนะ
เราไม่รู้หรอกว่าเราจะ
อันนี้น่ารักดี <coughs> ขอบคุณเข้าใจค่ะ เอาดีๆจังอย่าแกล้ง แกล้งอะไรก็พูดจริงๆ เอครับ เอใส่ของจังไปข้างหนึ่งครับ คืนนี้อาจจะไม่ได้ react รายการแต่จะดูสไปพร้อมกันกับทุกคนนะครับ คืนนี้อย่าลืมเปิดช่องวันแล้วมาดูบัตรอะไรดูด้วย จังเขาดูแบบลุกหนักดีเนาะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ น่าจะนอนอยู่นะ โอ้โอ้
เราเป็นตากล้องที่ดีไหม
ถามเอได้เลย
ถามเอได้เลยฮะ
อยากมีเพื่อนดีๆแบบนี้ความสัมพันธ์แบบรุดหนุ่มมากๆความสัมพันธ์แบบรุดหนุ่มมาก
ความสัมพันธ์แบบอะไรนะ บุรุษหนุ่มเหรอ จีได้ไหม ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่า อู้ จังเชียแกนนะ วาย คุณจังเขาดูบุกหนัก อาการมันเป็นยังไงซิพี่จังสวยอดีต อู้ถึงขนาดอู้ ก็สวยจริง สวยแบบสวยอ่ะไม่รู้จะชมคำไหนแล้วอ่ะ นั่นนี่ อารันน็อบบี้ตัวเล็กตามูเอเอคนสวย เอคนสวย ในสายตาจังเอน่าจะแบบเป็นคนสวยในสายตาเขาแบบตลอดเวลาเลยอะเนาะ
ลืมรีวิวไว้
ไม่ชอบให้ใครแตะตัวยกเว้นเจ้าของ
เอไม่ชอบที่แตะตัว
เย้ ยกแขนให้จังดมไว้แรงมากคุณพี่คุณน้าคุณป้าอาแขนรอกอดจังคุณตาคุณยาย คุณพระบุรุษ
ลืมรีวิว
อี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 เมื่อกี้
แต่ละมือแต่ละเดย์
แต่ละมือแต่ละเดย์ เอใส่รองเท้ามูจังไปทำไมข้างเดียวทำไมไม่ใส่สองข้างเลยล่ะลูก รองเท้าเอรองเท้าจัง
Have the name I think 1 วัน
Thousand situations.
เมนใครดี
เมื่อคุณพลบอกว่า main heart
ผมเลือก main ผมน่าจะเลือก main heart ครับ น่าจะเลือก main heart ครับ
<laughs> สาววาย อารมณ์แบบรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะเลือกใครอ่ะพอเขาพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมันก็แบบ success successful ว้าว ดูสายตาที่จังมองเอเอสิ อู้ ว้าย ทุกคนในเอมองมุมไหนก็สวยไปหมดเลยอ่ะ ทำไมเป็นคนที่ยิ้มอะไรน่ารักขนาดนี้อ่ะยิ้มทีโลกแบบ พระอาทิตย์ขึ้นอ่ะยิ้มปุ๊บพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บเลยอ่ะ ป้าป้าหมาม้าซันวะ แดด ซันมัม แดด ซันนี่คือใครอ่ะ เน็กเหรอ
อันนี้เสร็จคนที่ห้า
เอ๊ะอย่าเพิ่งดิ โอ้โห
อันนี้เสร็จคนที่ห้า ครับเอต้องบอกว่าเอครับ ถ้ามาติดเสร็จแล้วคนที่ห้าครับ เออ ดอกไม้
ดอกไม้กับ ผีเสื้อ เฮ้ย แล้วเข้ากันด้วยอะดอกไม้กับผีเสื้อเป็นของคู่กัน อู้แน่นท้องจัง
เหมือนล็อกมากอ่ะ เริ่มก่อนเลย
ครับผมจังรู้สึกไง
ฮะรู้สึกดีครับ safe zone ดีเราด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ดีเหมือนกันครับ
โอ้รู้สึกดีครับ safe zone ดีดีเหมือนกันฮะ
อันนี้เสร็จคนที่ห้า
เขานอนด้วยกันอ่ะ
ายแรง
อันนี้นานละเพิ่งจะได้ดู moment จากเอเอคือฟินอ่ะไหนขอดูด้วย
มากวายแรงมากวายแรงมาก
ว้าย <laughs> โอเคมิงไม่ต้องแบบหวายเองแล้วมีคนหวายให้ในแผ่นเสียง
วายแรงมาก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 วายแรง
<laughs> วาย วายแรงมากแรงจริงฮะแรงจริงเออ
มากวายแรง
เรียก React Member เมื่อจังกับ AA จับฉลากได้คู่กัน เออ ยิ้มแฉ่งมีก็ยิ้มแฉ่ง
Safe zone ใช่
Safe zone จังแอบโอบเอเอคงคอนเซปต์แอบโอบ นี่ไงมือนิ้ว นี่ไงนิ้วเว้ยเพลงดังไป คุณจังเขาบุกเก่งมากเนาะทุกคน
วายแรงมาก
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เอเอ
วายแรงมาก
เชื่อครับว่าง <laughs> โอ้ วู แล้วทำไมคุณจังถึงต้องถอดเสื้อแขนยาวลงด้วยฮะ เอใครสอนหนูลูกรู้ไหมมันน่ารัก เอเอบอกไม่มีใครสอนครับแม่มันเป็นเองโดยธรรมชาติ ว่าจังทีเหมือนออกเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ คอนเซปต์ คอนเทนต์ตัดคลิป หู วะ บอกกับสาวๆไม่ต้องมาทักเพราะผมตามเมนแค่คุณ พายเรือไหม จังบอกว่าให้มาเม้นอะไรก็ได้ เลี้ยงง่ายเชื่อฟังดีกูดกูด <laughs> แรงมาก Who take the picture I don't know ก็โอเค ก็โอเค ยอมให้รอหนึ่งวัน นี่ไงสวย แล้ววันที่เหลือสวย ทำไมสวย โคตรจัง เอ Airport Look ดูก็รู้ว่าใครถ่าย โอ้ ใครช่างเป็นคนถ่ายด้วยงามจริงๆจริงๆใครนะ ครับอาชิครับที <laughs> โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย นั่นด่ะ เอ๊ะคนเลือกคลิปเก่งมากครับเอ อ่า <laughs> ชอบอุ้ยเขาแบบเขาบุกหนักดีจังเลยอ่ะ โอ้ย นั่นเด เอเคยกล่าวไว้ว่าไม่กล้า eye contact จังทีเพราะว่า โอ้ เพราะว่าถ้า eye contact เดี๋ยวจะแบบตู้มเนี่ย มองกลับเดี๋ยวจะ ไม่กล้า eye contact จังทีเพราะว่าไม่เห็นตาน้องจังอะ <laughs> คือยิ้มทีคือตาแบบตาปิดเลยอะ นั่นนี่ผู้ที่โดนสังคมหล่อหลอมหนึ่งวอนสังคมหยุดหลอก ล้อม หลอกล้อม <laughs> สังคม ให้ทายว่าน้องสองเอ กินอะไรอยู่ใครทายถูกจะได้เป็นแฟนหนูเอ๊ะ ง่ายมากไอติมแน่นอน1,000,000%ถ้าไม่ถูกให้ต่อยมั่นใจเกินแต่ผิดนะเชิญไปตอบมา พี่รู้วันนี้เธอกินไอติมวานิลาเกือบถูกอีกนิดเดียวเอง ไอติมรสนมของโปรดพี่สองเอครับเนี่ยเรียนสุดแต่ยังไม่ถูกนะ You were eating ice cream พี่มาร์คกินอะไรไม่รู้เรื่องอะ Call me next ไอติมน้องจำน้องสองเอพี่เห็นน้องซื้อยูทูบว่าน้องชอบสั่งรสวานิลากับรสนมตอบเยอะจนน่ากลัวจะตอบผิดแล้วคำตอบที่ถูกคืออะไรอ่ะ พี่ยังไม่ขอบอกเลยค่ะพี่ขอเดาว่าสายไหม <laughs> ว่าเก่งเกินตอบถูกไปเลย ไอ้ชอบถูกไปเนี่ย พวกตอบไอติมผิดกันหมดเหมือนสายไหมกี่โมง <laughs> เออแต่ก็มองเห็นเป็นสายไหมนะทำไมทุกคนมองเห็นเป็นไอติมอ่ะ จริงหรือเค้ก สายไหม <laughs> จริงหรือเค้กสายไหม <laughs> ครับผมครับผมครับผม เราดูจังเอเอไทยซักผ้าเดี๋ยวผมสอนเอเอซัก อบรีดเอง นั่นแน่ ดีเจอ่องเอเอจะเล่นต่อหรือส่งกลับให้เลือก ไปต่อกันได้ครับโอบอีกแล้ว โอบเก่งมาก AR คือแบบต้องแบบเอามือซ้อนหลังตลอดเลย ไม่ธรรมดา พิซซ่าชานม มีคนเนียนนะ <laughs> แน่มือเนี่ย ปกติใครถ่ายรูปให้เอคะแล้วแต่เลยครับแต่ชอบจังถ่ายวะ <laughs> เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น โอ้สุดยอดโอเคครับทุกคนทุกคนเดี๋ยวมิกต้องขออนุญาตจบคลิป การชิมรู้สึกว่ายังไม่อิ่มแต่เดี๋ยวจะชิมต่อไป <laughs> โอเคครับผมกับจั๋งเอเอโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้แนะนำให้มิกลองมาชิมริมรสคู่นี้อยู่แบบว่าแซ่บมากแซ่บแบบหวานเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนหวานโดดแล้วก็ กลมกล่อมตามมาอะไรแบบนี้นะฮะชอบน่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ไปพร้อมกับมิกนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อทุกคนนะครับก็เดี๋ยวหากมีอะไรผิดพลาดขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากติดตาม Mix Channel ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย